สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับตัว HP Omen 16 นะครับ รหัสตัว เอ พี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เอ เอ็กซ์ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับจาก HP Omen 16 นะครับ ก็สำหรับตัวที่โชว์อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสเปคนี้นะครับ กับตัว Ryzen AI เจ็ด นะครับ สามห้าศูนย์ RAM ยี่สิบสี่ จิกนะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ จอ สิบหก นิ้ว แล้วก็การ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของประกันก็เป็น สาม ปี on site นะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวดีไซน์นะครับ ตัวดีไซน์เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ในส่วนของตัว body ก็ดูเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ด้านนี้นะครับ Omen 16 นะครับ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ จริงๆเขามีด้านหลังด้วยนะครับ ก็จะมีด้านข้างนี้เป็นตัว Type C นะครับ หูฟังต่างๆนะครับ Type A นะครับ แล้วก็รวมถึงฝั่งนี้นะครับ เป็นตัว Type A ที่มีในส่วนของช่องระบายความร้อนด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังก็มีในส่วนของพอร์ตต่างๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าพอร์ต LAN นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยแน่นอนครับรุ่นนี้มาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบ สี่ โซนนะครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี สี่ โซนนะ ประมาณนี้เลยก็ดูสวยงามนะครับ ดูแบบว่าพรีเมียมดีนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าโน้ตบุ๊กยุคใหม่ก็มาพร้อมกับปุ่ม Copilot แบบนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถกดเรียกใช้งานได้นะครับ รวมถึงพวก Omen Hub ของตัว HP เองเขาก็มีนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจออย่างที่บอกครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นจอ Full เอช ดี Plus นะครับที่ได้ในส่วนของตัว refresh rate สูงสุดนะครับถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์เลยนะครับ ประมาณนี้นะอ่าก็สายเกมนะครับก็น่าสนใจแล้วก็ได้ในเรื่องของค่าขอบเขตสีนะครับที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคอย่างที่บอกครับเป็นตัว Ryzen นะครับ Ryzen AI เจ็ด นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่นะครับจาก AMD นะครับแปด Core สิบหก นะแล้วก็มีในส่วนของตัว เอ็น พี ยู ด้วยนะครับแล้วก็การ์ดจออย่างที่บอกครับตัวนี้ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ที จี พี หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ครับอ่าทีนี้ถามว่า performance เป็นยังไงบ้างในเบื้องต้นนะครับกับการมาถ่ายพรีวิวสั้นๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็เบื้องต้นผมลอง test ในส่วนของตัว ทรี ดี Mark ไปแล้วนะครับตัว ทรี ดี Mark นะผมขออนุญาตเปิดใหม่นิดนึงอ่ะตัว ทรี ดี Mark ตัวนี้นะครับทำคะแนนได้ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงแหละนะครับใครที่เน้นเกมผมว่าก็น่าสนใจประมาณนี้สำหรับในส่วนตัว ทรี ดี Mark นะครับทีนี้ในส่วนตัว ซี พี ยู นะครับจากตัว Geekbench หกเนี่ยที่ test ไปก็นี่เลยนะครับ Single Core สองพันแปดร้อย นะ Multi Core ก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงแหละนะครับใครที่เน้นทั้ง Single Core และ Multi Core ก็น่าสนใจนะครับทีนี้ในส่วนของตัว จี พี ยู จาก Geekbench หก ก็ทำคะแนนได้ที่ประมาณนี้เลยครับ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็นั่นแหละนะครับอย่างที่บอกว่าสายเกมนะครับสายตัดต่อกราฟิกนะครับก็น่าสนใจนะสำหรับตัวรุ่นนี้แล้วก็ยังสามารถอัปเกรดแรมเพิ่มได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขาให้มาถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับในส่วนตัวความจุนะก็เรียกว่าให้มาแบบจัดเต็มจากโรงงานนะครับก็เหลือประมาณนี้แหละนะครับหลังจากที่เซต Windows แล้วนะครับผมอ่ะทีนี้ถ้าถามว่ามีรุ่น เทียบไหมสำหรับรุ่นนี้แน่นอนครับเขาก็ออกมาสองรุ่นนะ จริงๆออกมาหลายรุ่นแหละแต่ว่า อันนี้ผมอยากให้มาลองเทียบตัวนี้กันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าการ์ดจอได้ตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของจอตัวนี้ได้ดีกว่าเป็น สองจุดห้า เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แน่นอนครับก็ต่างกันที่หนึ่งเลยคือ ซี พี ยู นะครับความจุแล้วก็แรมนะครับแต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นของร้าน Powermall บางกะปิเนี่ยเขาแถมในส่งตัวแรม สิบหก จี บี ด้วยนะครับอันนี้ก็มีคนใส่ให้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครซื้อราคานี้เนี่ยคุณได้แรม สามสิบสอง จี บี เลย นะครับผมทีนี้เราไปดูตัวจริงนะครับตัวจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าตาเดียวกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของตัว ไฟคีย์บอร์ดเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นแบบ one zone นะครับจะไม่ได้แบบสี่โซนเหมือนรุ่นเมื่อกี้แต่ว่าในส่วนของ body design โดยรวมเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับในเรื่องของตัวจออย่างที่บอกครับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ สองจุดห้า เค สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อ่าก็นั่นแหละนะครับจอดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอก็ตัวเดียวกันนะครับทีนี้ในส่วนตัว ซี พี ยู นะครับรุ่นนี้แน่นอนว่าเป็นซีรีส์ เอช เอ็กซ์ นะครับไม่ได้เป็นซีรีส์ เอ ไอ นะก็ทำคะแนนได้นะครับจาก Geekbench เนี่ยประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ Multi Core อยู่ที่ประมาณสัก หมื่นหนึ่งพัน นะครับ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะแต่ว่าแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีในส่วนตัว เอ็น พี ยู นะครับหรือว่าตัวที่ใช้ประมวลผล เอ ไอ แบบออฟไลน์ตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนั้นจะมีมาให้ก็ต้องลองเลือกตามการใช้งานกันดูนะครับผมทีนี้ในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับ การ์ดจอแน่นอนแหละว่าเขาเป็นตัวเดียวกันนะครับคะแนนก็พอๆกันแหละประมาณนี้ หนึ่งแสน นะครับอันนี้ในส่วนของตัว Geekbench นะครับเรียกว่าพอกันเลยนะครับในส่วนตัวคะแนน ทรี ดี Mark เนี่ยตัวนี้ก็ทำคะแนนได้ที่ประมาณสัก เก้าพันสองร้อย นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้คะแนนอาจจะน้อยกว่านิดนึงเพราะว่าผมอะ test ในส่วนของตัว Display ไปที่ สองจุดห้า เค นะครับผมคะแนนก็อาจจะต่ำกว่าแต่ว่าโดยรวมๆอ่ะแน่นอนแหละการ์ดจอก็ใช้ตัวเดียวกัน ที จี พี เท่ากันประสิทธิภาพโดยรวมก็ต้องไม่ต่างกันมากอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เลยอ่านะครับผมก็เดี๋ยวเราไปจบที่รุ่นนู้นดีกว่านะครับอ่าทุกคนครับอันนี้ผมขอเสริมนิดนึงนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างที่บอกก็คือ Ryzen เอ ไอ เจ็ด นะครับซึ่งมีในส่วนของ เอ็น พี ยู แล้วก็เป็น เอ ไอ Series Gen ล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าช่วยในส่วนของการรันเกมด้วยจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ต้องเสียบสายชาร์จเราก็สามารถเล่นเกมได้แต่ว่าผมไม่ได้พิสูจน์เกมเพราะผมไม่ได้ลงเกมไว้เวลาผมไม่พอนะครับเอาเป็นว่าผม test กับตัว ทรี ดี Mark แล้วกันนะครับผมก็นี่เลยนะครับอันนี้คือคะแนนที่เรียกว่าไม่ได้เสียบสายชาร์จนะ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับจาก หมื่น ที่เรา in plug เอาไว้นะครับเนี่ยผมเปิด in plug ให้ดูเมื่อกี้ผม in plug ไว้อยู่ นี่เลยนะครับคะแนน in plug เนี่ยประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับส่วนคะแนน unplug นะครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ยคุณผู้ชมดูดิลดมาแค่ประมาณ สองพัน ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมว่าไม่ได้มีเทคโนโลยีตรงนี้นะมันน่าจะเหลือประมาณสัก ห้าพัน หรือว่า สี่พัน กว่า แต่ว่าอันเนี้ยในส่วนของตัว เอ ไอ ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยช่วยในเรื่องของการจัดการพลังงานนู่นนี่นั่นนะครับทำให้เครื่องนี้สามารถที่จะรันเกมโดยไม่ต้อง in plug ก็ได้นะครับก็ได้คะแนนที่ประมาณสัก เจ็ดพันเก้าร้อย ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่น่าสนใจนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ที่ไม่ได้เสียบปลั๊กหรือว่า unplug เอาไว้นะครับก็นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อของเจ้าตัว HP Omen 16 ที่มาพร้อมกับตัว เอ ไอ เจ็ดสามห้าศูนย์ ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ เอ ไอ Generation ล่าสุดนะครับผมอ่าก็โดยรวมๆอย่างที่บอกครับก็ถ้าเกิดใครที่เน้นในส่วนของ ซี พี ยู เอ ไอ นะครับแล้วก็เน้นการใช้งานด้าน เอ็น พี ยู อะไรแบบนี้ผมว่ารุ่นนี้ก็น่าสนใจแล้วรวมถึงการเล่นเกมทั่วๆไปหรือว่าเกม Triple A ที่ปรับสูงๆหน่อยแล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู ระดับนี้แรมเท่านี้นะครับแน่นอนแหละว่ามันก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับเกมใหม่ๆในปัจจุบันแล้วก็ในส่วนของอีกรุ่นนึงที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าต่างกันที่ตัว ซี พี ยู ที่เป็น Ryzen เก้า เอช เอ็กซ์ แล้วก็แรมน้อยลงความจุน้อยลงแต่ว่าได้จอ สองจุดห้า เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับก็ต้องบอกว่าจอเฮิร์ตซ์สูงกว่าอ่าผมว่าใครที่เป็นสายแบบเกม e-sport อะรุ่นนี้ น่าสนใจนะครับราคาเท่ากันเลยนะครับอ่าก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าชอบประมาณไหน นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับวันนี้พามาดูคร่าวๆนะครับพรีวิวเล็กๆน้อยๆกับตัว HP สิบหก ทั้งสองรุ่นนะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกเพิ่มนิดนึงนะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะตัดสินใจซื้อและ HP นะครับก็นี่เลยช่วงนี้นะครับก็เห็นเขาโปรโมทกับพวกมีเดียใหญ่ไปแล้วนะครับแต่ว่าผมก็มาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่เห็นนะตัวนี้ Keep Clean Keep Cool นะครับแน่นอนว่าเขามีในส่วนของการทำความสะอาดชุดระบายความร้อนต่างๆให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมก็น่าสนใจนะตัวนี้พนักงาน HP เนี่ยเขาบอกว่ามีการขัดแรมให้ด้วยนะครับก็เป็นแบบว่าเหมือน Big Cleaning เลยอะนะครับก็น่าสนใจสำหรับคนที่ใช้ Omen กับ Victus นะครับคุณใช้รุ่นไหนก็ได้ Omen หรือ Victus ก็ได้นะครับ HP เขาก็ทำความสะอาดให้ฟรีนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์ที่ด้านล่างไว้นะครับส่วนราคาโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็ณวันนี้ผมมาถ่ายวันที่สิบห้านะอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับก็ยังไงก็ต้องลองมาเช็คหน้าร้านกันดู นะครับแต่เบื้องต้นวันนี้นะครับอย่างที่บอกคือถ้าเป็นในส่วนของรุ่นนี้คือเขาลดจาก สี่สิบเก้า เหลือ สี่เจ็ดเก้า นะครับแล้วก็มีแถมส่วนของกระเป๋า HP ให้ด้วยนะตัวนี้ นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ก็คือตัวนี้นะครับรหัส หนึ่งห้าเก้า เอ เอ็กซ์ ตัวนี้เขาก็แถมกระเป๋าเหมือนกันแต่ว่าที่พิเศษกว่าก็คือมีแถมแรมด้วย สิบหก จิก แล้วก็เขาบอกว่ามีการอัปเกรดให้เลยนะครับก็คือคุณซื้อราคานี้คุณจะได้แรม สามสิบสอง กิกะไบต์กลับบ้านไปเลยนะครับก็น่าสนใจก็ลองมาดูนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนใครที่สนใจครับก็เหมือนเดิมครับร้าน Powermall The Mall Lifestore บางกะปินะครับชั้นสองนะติดกับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ข้างๆนู้น นะครับผมก็เป็นร้าน Powermall บูธ HP แบบนี้เลยหาไม่ยากครับใครที่อยู่ย่านนี้ก็ลองแวะมาดูกันได้ที่ร้านนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมีอะไรมานำเสนออย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โน้ตบุ๊กร้อนและปวดคอเวลาทำงานอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำครับ กับนี่เลย Eager บี ซี ศูนย์ แปด ขาตั้งอลูมิเนียมหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาในราคาไม่ข้าม หนึ่งพัน มีพัดลมระบายความร้อนช่วยลดอุณหภูมิโน้ตบุ๊กได้จริง ปรับได้ทุกองศาใช้ได้กับทั้งโน้ตบุ๊กจอเล็กและจอใหญ่ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ